โอเคนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่ในคำสัญญาของผมนะครับ ก็คลิปที่แล้วผมได้สัญญาว่า เออ ครบสาม subscribe ผมจะแจก เออ กิจกรรมอะไรนิดๆหน่อยๆครับ ใช่ไหมครับ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวโปรแกรมอัดคลิปวิดีโอของผมอันใหม่นี่ ไว้ตรงนี้เลย ก็วิธีใช้ก็ไปโหลดมาครับ ก็กดคลิกเข้าไปนี้ ก็คือรอมันโหลด เอานี้ไว้ที่ไหนก็ไปเลย แล้วก็ได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ชื่อโปรแกรมก็อันนี้ครับ แต่ลิงก์โหลดก็ไม่รู้สิครับ เดี๋ยวใส่ให้แล้วกัน แล้วก็อันนี้อัดคลิปนะครับ อัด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  จบ แล้วมาดูตรงนี้ แล้วมันก็จะปิดนี่แบบนี้ อันนี้ให้ปิดนะครับ วิธีใช้ง่ายมาก อ๋อเห็นไหมครับ มันจะเป็นแบบนี้แหละ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีง่ายๆกากบาท ถ้าใครแบบว่าอยากอัดคลิปเกมโดยไม่แหลกต้องกดตรงนี้ วิธีการใช้ก็ตั้งค่าเอาครับ นี่ไม่เกี่ยว ตั้งค่า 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 อ้าว แป๊บ เคมาตอน เคมาต่อนะครับ ก็อันนี้ก็ตั้งค่า แนะนำให้ตั้งค่าตรงปุ่มนี้ให้เป็น เอฟ สิบ อีกมา ตรงนี้ก็เป็น เอฟ เก้า เอฟ สิบ นะครับ แค่นี้ก็ตัดต่อสิบ ตัดต่อคลิปก็ เอฟ สิบ ตัด ถ้าอยากถ่ายก็กด เอฟ เก้า ถ้าอยากเลิกถ่ายก็กด เอฟ เก้า แบบนี้ครับ อันนี้แหละ อันนี้ก็แบบไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกแล้ว อันนี้ก็คือถ่ายคลิปเกม หน้าทั้งหน้าต่าง อันนี้ก็เป็นเกมนะ อ่านก็ได้ครับ ไม่อ่านก็ได้ โอเค ลิงก์โหลดอยู่ที่ใต้ลิงก์ครับ ครบสาม subscribe ผมก็จะทำแบบนี้ ตามสัญญาคลิปวิดีโอนะครับ บาย